โอเค มาเริ่มกันเลย ก็ part หนึ่ง เมื่อเจ้านายของเราไม่ได้น่ารักเหมือนในซีรีส์เกาหลี เฮ้ยน้อง เคยมี moment แบบนี้ปะทำงานอยู่ดีๆ เจ้านายเดินมาแบบสีหน้าเหวี่ยงใส่ พูดยังกับเราไปฆ่าแมวเขามา ทั้งที่งานก็ส่งตามเวลา รายงานก็ครบ แต่อยู่ๆ ก็โดนจิก โดนแขวะ โดนพูดประชดประชันจนรู้สึกว่า นี่ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ แล้วพอถามจริงๆ ก็ไม่มีอะไรนะ แค่เขาอารมณ์ไม่ดี เอาแล้วไงต้องมาใส่เราด้วยอะ คือพี่จะบอกว่ามันไม่ใช่แค่น้องคนเดียวที่เจอแบบนี้ คนทำงานแทบทุกคนในโลกใบนี้ น่าจะเคยเจอเจ้านายที่หยาบคาย ขี้วีน หรือชอบจับผิดสักแบบนึงแหละ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายที่เวลาพูดชอบขึ้นเสียง เจ้านายที่ดูถูกลูกน้องแบบเนียนๆ หรือเจ้านายที่ไม่เคยชม แต่จะโผล่มาตอนเราทำพลาดเท่านั้น เจอแบบนี้บ่อยๆ มันก็เหนื่อยนะ เหนื่อยแบบอยากย้ายที่ทำงานวันเว้นวัน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีทางเลือกแบบนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเมาส์กันก่อน แล้วค่อย move on ไปหาเทคนิคเอาตัวรอด เวลาเจอเจ้านายที่เหมือนหลุดมาจากฝันร้าย เริ่มจากการเข้าใจว่าเจ้านายแบบนี้มีอยู่จริง และไม่ใช่ความผิดของน้อง ก่อนอื่นเลยพี่อยากให้ใจน้องนิ่งก่อน คือมันไม่ใช่ความผิดของน้องเลย ถ้าน้องรู้สึกไม่โอเคกับเจ้านายแบบนั้น อย่าเพิ่งโทษตัวเองนะ อย่าคิดว่าทำไมฉันถึงไม่เก่งพอ หรือไม่อดทนพอ เพราะความจริงคือ พฤติกรรมของเขาไม่โอเคต่างหาก และน้องมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะรู้สึกแย่ บางคนโดนเจ้านายขี้วีนใส่ทุกวัน จนเริ่มสงสัยในตัวเอง คิดว่าตัวเองทำงานไม่ดีพอ ทั้งที่เพื่อนร่วมงานยังชมเลยว่างานน้องดีมาก ดังนั้นข้อแรกเลยนะ หยุดโทษตัวเองก่อน เพราะถ้าเราโทษตัวเองมากไป เราจะหมดพลังในการมองหาวิธีรับมืออย่างชาญฉลาด ประเภทของเจ้านายที่ควรรู้ไว้ก่อนลุย เจ้านายที่ยากจะรับมือมักจะมี character ประมาณนี้ หนึ่ง. เจ้านายขี้วีนสายดราม่า อารมณ์ขึ้นลงเหมือนคลื่นทะเล บางวันดี บางวันเหวี่ยง แต่ไม่เคยบอกเหตุผลชัดเจนว่าทำไม สอง. เจ้านายสายประชดประชัน ไม่ด่าตรงๆ แต่กัดแหลก ยกตัวอย่างแบบ อืม งานเธอนี่ดีนะ ถ้าอีกฝ่ายเขาเข้าใจภาษาเธอนะ สาม. เจ้านายจับผิดทุกเม็ด เราพิมพ์ผิดแค่คำเดียว เขาเล่นขยายประเด็นไปถึงความรับผิดชอบทั้งชีวิต สี่. เจ้านายขี้เหวี่ยง แต่เหวี่ยงเฉพาะคนอ่อนโยน ถ้าเป็นคนใจแข็งหรือกล้าสวนกลับ เขาจะเงียบเหมือนไม่ใช่คนเดียวกัน ห้า. เจ้านายสายโอ้ตัวเอง โยนความผิดให้ลูกน้อง ทำงานพลาด แล้วมองหาคนรับแทนเป็นกิจวัตร ฟังแล้วมีใครนึกออกไหมว่าเจ้านายตัวเองเข้าข่ายไหน สถานการณ์ที่หลายคนต้องเจอแน่ ๆ ลองนึกภาพสิ น้องเข้าทำงานใหม่ น้องเต็มไปด้วยไฟ ตั้งใจอยากเรียนรู้ ทุกเช้าตื่นมา รีบแต่งตัว แต่งหน้าให้สดใส เตรียมตัวให้พร้อม แต่พอเข้าออฟฟิศวันแรก กลับโดนสายตาเหยียดเหยียดพร้อมคำพูดประมาณ อ๋อ เด็กใหม่เหรอ ดูไม่ค่อยมืออาชีพเลยนะ จุกไหมอะ หรืออีกสถานการณ์หนึ่ง น้องส่งงานตาม deadline งานก็เรียบร้อย แต่เจ้านายกลับพูดแค่ เธอรู้ไหมว่าฉันต้องตรวจงานเธอก่อนนอนตอนห้าทุ่มเลยนะ มันรบกวนเวลาส่วนตัวฉันมาก ทั้งที่มันคือหน้าที่เขาในการอนุมัติงาน แล้วคนฟังจะรู้สึกยังไงอะ พวกนี้มันคือการทำให้ลูกน้องรู้สึกผิดในสิ่งที่ไม่ผิด เรียกง่ายๆว่าเป็นการควบคุมความรู้สึกผ่านความรู้สึกผิด ซึ่งเป็นเทคนิคที่หลายคนใช้โดยไม่รู้ตัว เอาตัวรอดยังไงดีในโลกของเจ้านายสายโหด ใน part ถัดไปเราจะมาคุยกันถึงกลยุทธ์การเอาตัวรอด ที่ไม่ต้องกลายเป็นคนเงียบ ไม่ต้องเป็นเหยื่อ แล้วก็ไม่ต้องเถียงกลับให้เสียพลัง แค่รู้วิธีตั้งเกราะกันใจ รู้จังหวะการตอบสนอง แล้วก็รู้ว่าจะพูดยังไงให้อยู่ได้แบบมืออาชีพ แม้จะต้องทำงานกับคนที่นิสัยไม่ professional เลยก็ตาม รอติดตามนะ เพราะใน part ต่อไป พี่จะพาไปดูว่าเราต้องเริ่มยังไง ตั้งแต่การไม่เก็บคำพูดมาทำร้ายตัวเอง จนถึงการวาง limit อย่างมีชั้นเชิง แล้วกลับมาเจอกันใน part สองนะ ถ้าน้องกำลังเจอสถานการณ์ที่พูดมา อย่าเพิ่งหมดแรงใจ เพราะพี่อยู่ตรงนี้เพื่อเล่าให้ฟังว่ามีทางออกจริง ๆ
ก่อนจะเข้าเนื้อหานะ ขอพี่แวบมาชวนอะไรนิดนึง ถ้าน้องฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย คลิปนี้มันโดนใจมันใช่อ่ะ ช่วยกดสมัครสมาชิกรายเดือนของช่องไว้หน่อยนะ เดือนนึงไม่กี่บาทเอง แต่มันช่วยให้พี่มีกำลังใจทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปได้นานๆ แบบไม่หายไปไหน หรือถ้าใครอยากสนับสนุนแบบสายเปย์ก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ เพื่อเป็นค่ากาแฟ ค่ามาม่า หรือค่าเยียวยาหัวใจจากเจ้านายวีนวีนได้เลยนะ พี่ซึ้งใจทุกคนจริง ๆ ที่แค่กดดู กดฟัง กดไลค์ทุกขอบคุณมากแล้ว เอาล่ะ ไปต่อกันที่ part สอง ตั้งเกราะกันใจให้แน่น ก่อนโดนเจ้านายพ่นไฟใส่กันเลยดีกว่าเนอะ part สอง ตั้งเกราะกันใจให้แน่น ก่อนโดนเจ้านายพ่นไฟใส่กันเลยดีกว่าเนอะ เคยเป็นไหม แค่เสียงรองเท้าเจ้านายเดินเข้ามาในออฟฟิศใจมันก็เริ่มหิวแล้วอะแบบเงียบวูบทั้งตึก แล้วก็เริ่มนับถอยหลังในใจ อีกกี่วินาทีจะโดน แล้วพอเจอหน้าคำแรกคือ นี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอ แบบไม่ถามก่อนนะว่าเราทำอะไรอยู่ หรือมีปัญหาตรงไหนไหม มาถึงก็เฉาะเลย เรื่องแบบนี้มันทำให้หลายคนเกลียดตัวเองแบบไม่รู้ตัว พอเจอบ่อยๆ เริ่มไม่มั่นใจว่าตัวเองดีพอไหมกลายเป็นคนขี้กลัว ขาดความมั่นใจ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วคนที่มีปัญหาไม่ใช่เราเลย เพราะฉะนั้นใน part นี้พี่อยากให้น้องเริ่มตั้งเกราะใจไว้ก่อน จะได้ไม่เปื่อยไปกับคำพูดแรงๆทุกวัน หนึ่ง รู้ให้ทันว่าเขาพูดแบบนี้กับทุกคนไม่ใช่แค่เรา ฟังดีๆนะ คนที่มีพฤติกรรมขี้วีนหรือจับผิด มักจะไม่ได้ทำแค่เราคนเดียว แต่เป็นนิสัยที่เขาทำกับทุกคน อย่างบางเจ้านายอ่ะ วันนี้วีนเราคนเดียว พรุ่งนี้ก็เหวี่ยงอีกคนเรื่องเอกสารไม่ตรงแม้จะผิดพิมพ์ได้แค่จุดเดียวก็มี ถ้าเรารู้ทันตรงนี้ เราจะไม่หลงคิดว่าเราไม่เก่งพอ แต่จะเห็นภาพชัดว่า เขาแค่คุมอารมณ์ตัวเองไม่เก่ง แล้วเราอ่ะแค่บังเอิญอยู่ในรัศมีไฟของเขาในวันนั้น สอง อย่าหยิบคำพูดแย่ๆ มาเป็นฉลากแปะตัวเอง ย้ำเลยว่าถ้าเจ้านายพูดจาแย่ๆใส่เรา อย่าเอาคำพวกนั้นมาตัดสินตัวเอง เช่น เขาบอกว่าเธอทำงานช้าเป็นเต่า มันไม่ใช่ว่าเราช้าเสมอไป แต่มันอาจเป็นงานที่ใช้เวลาจริง ๆ หรือเงื่อนไขไม่พร้อม หรือเขาไม่มีข้อมูลเบื้องหลังพอก็ได้ เอาจริง ๆ คือคำพูดของคนที่ไม่มีเมตตาไม่ควรค่าแก่การเก็บมาเจ็บใจนานๆ สาม วาง limit ในใจว่าคำแบบไหนเราจะไม่ยอมให้มาทำร้ายเราอีก ลองตั้งขอบเขตความรู้สึกในใจดู เช่น ถ้าเขาพูดแรงมากๆใส่เราจนเกินเส้นแล้ว เราจะไม่เอาไปนอนร้องไห้ แต่จะมองว่าวันนี้เขาแค่เป็นพิษทางอารมณ์ เราจะไม่เอาพิษนั้นเข้ามาในตัวเอง มันคล้ายๆกับการใส่หน้ากากกันสารพิษในใจนะ คือเขาจะปล่อยควันพิษแค่ไหนเราไม่สูดเข้าไป เราปล่อยให้มันผ่านไปแบบลมผ่านหู สี่ อย่าให้คำพูดของเขาลบล้างความพยายามของเราทั้งหมด น้องรู้ไหมว่าแค่เจ้านายพูดคำเดียวว่าก็แค่นี้เองเหรอ มันสามารถทำลายความภูมิใจที่เราสะสมมาตลอดอาทิตย์เลยนะ ทั้งที่เราทำงานจนดึก นั่งแก้แล้วแก้อีกจนตาแฉะ แต่เขาพูดเหมือนไม่เห็นความพยายามอะไรเลย เพราะฉะนั้นพี่อยากให้น้องยืนยันคุณค่าของตัวเองให้ได้ก่อน ไม่ว่าผ่านคำชมจากเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่การพูดกับตัวเองว่า ฉันรู้ว่าฉันตั้งใจแค่ไหน ห้า ใช้พลังเงียบ สะอาด สงบ แต่ทรงพลัง ถ้าตอบโต้ไม่ได้ไม่เป็นไรเลย บางครั้งแค่เงียบแบบรู้ทัน ก็ทรงพลังมากกว่าการสวนกลับหลายเท่า คนแบบนี้ชอบความรู้สึกว่าตัวเองควบคุมสถานการณ์ได้ ยิ่งเราเงียบสงบ ไม่หลุด ไม่โวยวาย เขาจะเสียศูนย์เอง แต่เงียบแบบมีศักดิ์ศรีนะ ไม่ใช่เงียบเพราะกลัว แต่เงียบเพราะฉันเลือกที่จะไม่เสพของเสียจากเธอ หก ปรึกษาคนที่ไว้ใจได้หรือเขียนระบายออกมา พี่แนะนำให้หาคนที่ไว้ใจได้เช่น เพื่อนร่วมงานที่เจอเหมือนกัน หรือพี่ที่ทำงานมาก่อนและผ่านอะไรแบบนี้มาแล้วก็ได้ หรือถ้าไม่มีใครเลยก็ระบายลงสมุดไปเลย เขียนทุกคำที่อยากตะโกนใส่ แล้วฉีกทิ้งไปเลยก็ยังได้ มันช่วยได้จริง ๆ เอาล่ะ part นี้เราเหมือนมาใส่เกราะให้ตัวเองก่อนจะลุยศึกในออฟฟิศ ถ้าน้องเริ่มรู้สึกว่าพอมีแรงใจกลับมาแล้ว ก็เตรียมตัวไว้เลย เพราะ part ถัดไปเราจะเข้าสู่เทคนิคการสื่อสารแบบนุ่มนวลแต่ชัดเจน ใช้ได้จริงกับเจ้านายที่ขึ้นชื่อว่าวีนอันดับหนึ่งของออฟฟิศ แล้วอย่าลืมกดสมัครสมาชิกหรือสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนพี่ไว้ด้วยนะ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้จริง ๆ นะ บอกเลยว่าแต่ละ part พี่นั่งเขียนเองจากประสบการณ์ล้วนๆเลย แล้วเจอกันใน part ถัดไปเลย
ก่อนจะเข้าเนื้อหาพี่ขอถามหน่อย ช่วงนี้น้องเป็นยังไงบ้าง ฝนตกเกือบทุกวันเลยเนาะ เข้าหน้าฝนแบบเต็มตัวแล้ว พี่นี่แค่ได้ยินเสียงฝนตกตอนเช้าก็ขี้เกียจตื่นแล้วอะ แถมอากาศก็เปลี่ยนบ่อย เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวชื้น บางวันเดินออกจากบ้านมาเจอฝนสาดหน้าเต็มๆ นึกว่าโดนชีวิตสาดใส่อีกที ใครเป็นภูมิแพ้ เป็นหวัดง่าย อย่าลืมห่มผ้า กินน้ำอุ่น แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะ ส่วนใครที่ยังต้องเดินทางไปทำงาน ฝ่าฝนไปออฟฟิศทุกวัน พี่เอาใจช่วยสุดๆเลย อย่าลืมพกร่ม พกเสื้อคลุม หรือมีผ้าเช็ดหัวติดไว้ในกระเป๋าด้วยนะ พี่เป็นห่วงจริงๆ โอเคเนาะ เก็บใจให้อุ่น ร่างกายให้อุ่นและ ทีนี้เรามาต่อกันใน part ถัดไปเลยดีกว่า พูดยังไงให้เจ้านายฟัง ไม่เหวี่ยงกลับ ไม่มองว่าเถียง รับรองว่าได้ใช้แน่ ๆ โดยเฉพาะเวลาจะอธิบายอะไรกับเจ้านายที่พูดทีน้ำเสียงขึ้นตลอด ไปลุยกันเลย
Part สาม พูดยังไงให้เจ้านายฟัง ไม่เหวี่ยงกลับมา มองว่าเถียง เคยไหม น้องตั้งใจจะอธิบายเฉยๆ ว่าทำไมงานมันช้า ทำไมเอกสารยังไม่ส่ง หรือแม้แต่แค่จะบอกว่า อันนี้ไม่ใช่ความผิดเราคนเดียวนะคะ แต่สุดท้ายกลายเป็นโดนมองว่าเถียง แล้วเจ้านายก็เสียงแข็งขึ้นมาเลย ทั้งที่ในใจเราคือ แค่อยากอธิบายความจริงทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้เนาะ พี่บอกเลยว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ง่ายมาก โดยเฉพาะเวลาเจ้านายคนนั้นเป็นประเภทขี้วีน หรือคุมอารมณ์ไม่เก่ง ถ้าเราสื่อสารไม่ดี สื่อสารผิดจังหวะ หรือแค่น้ำเสียงของเราดูแข็งขึ้นนิดเดียว เขาก็อาจจะรู้สึกว่าโดนต่อต้านทันที เพราะเจ้านายประเภทนี้ บางคนพออยู่ในตำแหน่งมานาน เขาจะชินกับการที่ใครๆก็ฟังเขา พอมีคนแย้งขึ้นมา เขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยทางอารมณ์ทันที นั้นเรามาดูกันว่า จะพูดยังไงดี ให้เขาฟัง แล้วไม่เหวี่ยงกลับมาใส่เราทันที หนึ่ง เริ่มด้วยคำยอมรับเล็กๆก่อนเสมอ สมมุติว่าเจ้านายบ่นว่า งานนี้ช้าอีกแล้วทำไมไม่รีบเคลียร์ แทนที่จะตอบว่า หนูต้องรอแผนกนั้นก่อนเลยทำไม่ได้ ลองปรับเป็น พี่เข้าใจเลยว่าพี่กังวลเรื่องความเร็วของงาน หนูก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันควรจะเร็วกว่านี้ เห็นไหม เราเริ่มด้วยการยอมรับความรู้สึกเขาก่อน ไม่ใช่รีบแก้ถังเลย แค่เริ่มแบบนี้ เจ้านายจะไม่รู้สึกว่าเรากำลังขัดหรือเถียง เขาจะฟังต่อมากขึ้น เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยก็เข้าใจฉัน สอง ใช้คำว่า หนูเข้าใจว่า หรือพี่คงรู้สึกว่า สมมุติสถานการณ์คือ เจ้านายเข้าใจผิดว่าเราลืมส่งเมล ทั้งที่จริงเราไม่ได้รับข้อความเลย แทนที่จะพูดว่า หนูไม่ได้ลืมนะคะ ลองพูดว่า หนูเข้าใจว่าพี่คงคิดว่าหนูลืมเพราะเมลมันยังไม่ถึงปลายทางเลย แต่จริง ๆ หนูไม่ได้รับอีเมลแจ้งมาก่อนเลยค่ะ เลยอยากแจ้งให้ทราบไว้นิดนึงนะคะ พอฟังแบบนี้เจ้านายก็จะรู้สึกว่าเราไม่ตำหนิ แต่แค่ชี้แจงเบาๆ ด้วยภาษานุ่มๆ บางทีเขาก็อาจจะลดฟอร์มลงแล้วพูดว่า อ๋อเหรอ งั้นลองเช็คระบบอีกทีนะ สาม. เว้นจังหวะเงียบไว้ สาม วิก่อนจะอธิบาย อันนี้สำคัญมากนะ โดยเฉพาะเวลาที่เจ้านายเพิ่งพูดจบด้วยเสียงขึ้นขึ้น ให้เราหยุดเงียบไว้สัก สองถึงสาม วิ อย่าเพิ่งตอบทันที มันเหมือนการให้พื้นที่เขาลดอารมณ์ลงหน่อยอะ แล้วเราค่อยเริ่มพูดด้วยเสียงนุ่มๆว่า พี่คะ ขอหนูแจ้งนิดนึงได้ไหมคะว่า มันจะทำให้บทสนทนาดูนุ่มนวลขึ้น และไม่รู้สึกเหมือนรีบโต้กลับทันที
สี่. อย่าพูดข้ามคำพูดเขา หรือแทรกระหว่างที่เขากำลังวีน แม้ว่าเจ้านายจะกำลังพูดผิด หรือเข้าใจผิด เราก็ไม่ควรพูดแทรกกันที เพราะสำหรับเจ้านายบางคนมันเหมือนการลบหลู่ ให้เรารอให้เขาพูดจบก่อน แล้วค่อยพูดว่า หนูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ เผื่อจะช่วยให้เห็นอีกมุมนึงค่ะ เป็นการใช้คำสุภาพบวกเปิดใจให้เขาฟังเราก่อน ไม่ใช่ตั้งแง่เถียง ห้า. ถ้าเขาเหวี่ยงแรงมากๆ ให้พยักหน้าเงียบๆไว้ก่อน ในบางจังหวะที่เจ้านายระเบิดอารมณ์ออกมาแรงเกินเหตุ เช่น ขว้างแฟ้ม วางโทรศัพท์เสียงดัง พูดเสียงดังจนโต๊ะข้างๆ หันมามอง อย่าเพิ่งพูดอะไรเลย ให้พยักหน้ารับแล้วเงียบไว้ก่อน นี่ไม่ใช่การยอมแพ้นะ แต่มันคือการประคองสถานการณ์ให้ปลอดภัย ค่อยกลับมาคุยใหม่ในช่วงบ่าย หรือวันถัดไปก็ยังไม่สาย หก. เลือกสถานการณ์ให้เหมาะ เวลาจะพูดอะไรที่อ่อนไหว บางเรื่องไม่ควรพูดตอนที่เจ้านายมีประชุมเยอะ หรือเพิ่งทะเลาะกับลูกค้า เลือกพูดช่วงที่เขาดูอารมณ์ดี หรือหลังจากเขาเพิ่งชมใครสักคน เพราะคนเรามักเปิดใจมากขึ้นในช่วงที่อารมณ์ดี การเลือกเวลาให้ถูกทำให้สิ่งที่เราพูดเข้าไปถึงใจง่ายขึ้นเยอะเลย และนี่คือทริคเล็กๆ ที่เหมือนจะธรรมดา แต่ถ้าเอาไปใช้จริงนะ มันช่วยลดแรงปะทะได้เยอะเลย เจ้านายบางคนไม่ได้ร้าย แต่แค่เขาไม่ชอบโดนย้อน เราเลยต้องใช้ภาษานุ่มๆ ช่วยให้ความจริงมันน่าฟังขึ้นนิดนึง แล้วไว้เจอกันในตอนหน้าเนอะ พี่จะเล่าต่อว่าจะทำยังไง ถ้าโดนโยนงานเกินหน้าที่ ทั้งที่ไม่ได้รับผิดชอบแต่แรก อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดนะ ส่วนใครใครมีประสบการณ์เจ้านายเหวี่ยงแบบพีคๆ พิมพ์แชร์ในคอมเมนต์มาได้เลยนะ พี่อ่านหมดเลย อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้านายแบบไหนที่ทำให้น้องๆ ใจบางได้ขนาดนี้
Part สี่ โดนโยนงานไม่ใช่หน้าที่ จะรับมือยังไงไม่ให้กลายเป็นคนขัดคำสั่ง
น้องเคยไหม อยู่ดีๆ ก็โดนเรียกให้ช่วยทำอะไรที่ไม่ใช่งานเราเลย แบบปกติรับผิดชอบแค่หลังบ้าน แต่วันดีคืนดีกลายเป็นคนจัดหน้าร้าน หรืออยู่ฝ่ายบัญชี แต่เจ้านายดันให้ไปจัดบูธรับลูกค้าเฉย แล้วเวลาบอกว่า ไม่ถนัดเลยค่ะ ก็โดนเบ้ปากใส่ว่า แค่นี้ก็ทำไม่ได้ ฟังดูแล้วหงุดหงิดเนาะ เหมือนเราไม่ใช่พนักงาน แต่เป็นตัวอะไรวะก็ไม่รู้ที่ใช้ได้สารพัด แต่ใจหนึ่งก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะกลัวจะโดนมองว่าเรื่องมาก ไม่มีน้ำใจ วันนี้พี่เลยอยากชวนคุยเรื่องนี้แหละ จะทำยังไงดี ถ้าโดนโยนงานเกินหน้าที่ ให้รับมือได้แบบมีมารยาท ไม่ชนตรงๆ แต่ก็ไม่ยอมให้โดนใช้เป็นเครื่องมือฟรีๆ หนึ่ง แยกแยะให้ออกก่อนว่า อันนี้ช่วยครั้งเดียว หรือกำลังจะกลายเป็นหน้าที่ใหม่ บางทีเจ้านายอาจจะแค่ขอให้ช่วยเฉพาะกิจ เช่น วันนี้คนขาด ให้เราไปยืนเคาน์เตอร์แค่ครึ่งวัน ถ้าแค่นี้แล้วเราพอไหว ก็บอกตัวเองว่า ถือว่าเรามีใจช่วยทีมไปก่อน แต่ถ้ามีลักษณะว่า เริ่มโยนมาบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แบบทุกสัปดาห์ นั่นแหละต้องระวัง เพราะมันกำลังจะกลายเป็นหน้าที่ที่ไม่ได้พูดกันตอนแรก สอง ถ้าไม่ไหวจริงๆ ให้ใช้คำว่า ตอนนี้มีภาระงานตรงนี้อยู่ ยังไม่แน่ใจว่าจะจัดเวลาได้ค่ะ หลีกเลี่ยงคำว่า ไม่ทำเด็ดขาด เปลี่ยนเป็น ตอนนี้หนูยังมีภาระงานตรงนี้ที่ต้องส่งวันนี้อยู่ค่ะ ถ้าเอาอันนี้เพิ่มมา หนูกลัวมันจะเสร็จไม่ทันทั้งสองอย่างเลยค่ะ ฟังดูแล้วไม่ใช่การปฏิเสธ แต่มันคือการแจ้งความเป็นจริงว่า มีข้อจำกัด หลายครั้งเจ้านายจะเข้าใจ ถ้าเราพูดให้ดูมีเหตุมีผล สาม ถ้าเขาดันมาว่า แค่นี้ก็ทำไม่ได้ ให้เรายิ้ม แล้วพูดว่า ไม่อยากทำเสียระบบที่เราวางไว้ค่ะ การโยนงานข้ามหน้าข้ามตาบางทีทำให้ทั้งระบบปั่นป่วน เช่น ถ้าจู่ๆเราไปทำบัญชีแทน ทั้งที่ไม่เคยฝึก มันอาจผิดพลาดได้ พี่เคยเจอเพื่อนโดนแบบนี้ แล้วเกิดพลาดตัวเลข โดนหักเงินเลยนะ เพราะงั้นประโยคแบบ พี่กลัวจะทำพลาดค่ะ มันเลยต้องเป็นคนที่ถนัดมากกว่า เป็นเกราะที่ดีมาก สุภาพแต่ว่าไม่ยอมทำแบบมึนๆ สี่ ลองเสนอคนอื่นแทนอย่างนุ่มนวล ถ้ารู้ว่ามีคนที่เหมาะกว่า
เช่น งานนี้ถ้าเกี่ยวกับ PowerPoint หนูว่าพี่อ้อมน่าจะทำได้เร็วกว่านะคะ เพราะเขาใช้โปรแกรมนี้บ่อย เราไม่ได้โยนทิ้งแบบไม่รับผิดชอบ แต่เราพูดแบบว่า ขอหาทางให้เจ้านายได้ในสิ่งที่ต้องการ โดยไม่ต้องกดดันเราคนเดียว เจ้านายหลายคน ถ้าเห็นว่าเรากำลังช่วยแก้ปัญหา เขาจะยอมปรับเองโดยไม่ต้องเถียงกันเลย ห้า ถ้ามันเริ่มกลายเป็นความคาดหวังระยะยาว ต้องพูดให้ชัด ถ้าเจ้านายเริ่มพูดว่า เดี๋ยวต่อไปงานนี้ก็ฝากเราดูละกัน ให้เราหยุดแล้วพูดว่า หนูอยากปรึกษานิดนึงค่ะ ว่าอันนี้มันจะเป็นงานเพิ่มประจำเลยไหม เพราะถ้าใช่ หนูต้องขอเวลาเคลียร์งานปัจจุบันก่อน หรืออาจต้องคุยเรื่องเวลาหน้าที่ใหม่นิดนึง ประโยคนี้ชัดมาก แต่ไม่แรง มันช่วยให้เจ้านายรู้ว่า ไม่ใช่โยนอะไรมาแล้วน้องจะรับได้หมดแบบไม่คิดอะไร หก สุดท้าย ถ้าเขาไม่ฟังอะไรเลย ให้เก็บหลักฐานไว้ บางคนเจอหนักถึงขั้นต้องโดนบังคับให้ทำงานที่ไม่เกี่ยวเลย เช่น เป็นกราฟิกแต่ต้องไปต้อนรับลูกค้า หรือให้เราออกหน้าแทนเขาเวลามีปัญหา ทั้งที่เราไม่ได้รับผิดชอบ ถ้าเป็นแบบนั้น พี่แนะนำให้เก็บแชทหรือข้อความไว้ทั้งหมด เผื่อวันหนึ่งมีเหตุให้ต้องชี้แจงกับฝ่ายบุคคล หรือย้ายงาน อย่างน้อย เราก็มีหลักฐานว่า เคยแจ้งแล้ว เคยขอแล้ว แต่โดนกดดัน ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่า อย่าใจดีนะ แต่หมายถึง อย่าใจดีจนกลายเป็นเหยื่อ การมีน้ำใจต้องอยู่บนพื้นฐานของความสมัครใจ ไม่ใช่โดนบังคับให้เสียสละ แล้วเจอกัน part หน้านะ พี่จะเล่าต่อว่า ต้องอยู่ยังไงถ้าบรรยากาศที่ทำงานเป็นพิษ เจอแต่คนพลังลบ จับผิด ดราม่า เหนื่อยใจทุกวัน ใครเคยเจอเรื่องพวกนี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย พี่อ่านทุกอัน บางทีแค่ได้เล่าให้ใครฟังบ้าง มันก็เบาใจขึ้นแล้วเนาะ
ห้า บรรยากาศที่ทำงานเป็นพิษ ทำยังไงไม่ให้เรากลายเป็นคนขมขื่นตามไปด้วย น้องเคยไหม ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากไปทำงานเลย ไม่ใช่เพราะขี้เกียจนะ แต่เป็นเพราะแค่คิดถึงหน้าเจ้านาย เสียงลมหายใจของเพื่อนร่วมงาน หรือบรรยากาศตึงๆในออฟฟิศก็เหนื่อยใจล่วงหน้าแล้ว พี่เข้าใจมาก เพราะพี่เองก็เคยอยู่ในออฟฟิศที่เต็มไปด้วยพลังลบ ตั้งแต่เปิดประตูเข้าไป ก็มีแต่ความรู้สึกเหมือนเข้าไปในดงระเบิด ใครพูดผิดนิดเดียวก็โดนแขวะ โดนแทงข้างหลัง เจอแต่คำว่านินทากับโยนบาป วันนี้พี่เลยอยากชวนคุยเรื่อง เราจะอยู่ยังไงให้รอด ถ้าบรรยากาศรอบตัวมันเหมือนคุกอารมณ์
หนึ่ง. ทำใจยอมรับก่อนว่า เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราเลือกวิธีอยู่ของเราได้ พี่รู้ว่าน้องหลายคนอาจเคยพยายามเปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน ชวนคุยดีๆ หวังให้เขาเลิกขี้วีน หรือลดนิสัยแขวะคน แต่เชื่อเถอะ ถ้าคนไม่อยากเปลี่ยน ต่อให้เราหว่านล้อมยังไงเขาก็ไม่เปลี่ยน ทางรอดคือ เลิกฝากความหวังไว้ที่คนอื่น แล้วหันมาโฟกัสที่ตัวเอง ปรับวิธีคิดวิธีอยู่ของเราให้ไม่เสียสุขภาพจิต สอง. สร้าง safe zone เล็กๆ ให้ตัวเอง เช่น ฟังเพลงที่ชอบก่อนเริ่มงาน ใช้หูฟัง noise cancelling ตอนทำงาน ตั้งเวลาเบรกทุกสองชั่วโมง เดินออกไปหายใจลึกๆ หรือแอบจดคำพูดดีๆ ของคนที่ชอบไว้ในโน้ตเล่มเล็ก สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะกลายเป็นเกราะกันพิษ มันช่วยให้ใจเราไม่โดนปนเปื้อนไปกับความเครียดรอบตัว สาม. ไม่ต้องเป็นนักบุญกับทุกคน ถ้ารู้ว่าใครเป็นต้นตอของพลังลบ เช่น เพื่อนร่วมงานที่ชอบแขวะ อย่าพยายามเปลี่ยนเขา อย่าฝืนคุยลึก อย่าเปิดใจให้เขา ใช้สูตรมีมารยาทแต่ไม่สนิท พูดเฉพาะเรื่องงาน สั้น กระชับ เจอกันก็แค่ สวัสดีค่ะ แล้วก็หันไปทำหน้าที่ของเรา ไม่ต้องใส่ใจว่าเขาจะมองว่าเราเย็นชา เพราะเรากำลังปกป้องตัวเอง สี่. ถ้าจำเป็นต้องพูดถึงคนเหล่านี้ ให้ใช้คำว่า เขาเป็นแบบนั้นมานานแล้ว มันจะช่วยให้เราไม่คาดหวัง ไม่เจ็บซ้ำ เวลาเขาพูดแรงๆ หรือทำอะไรแย่ๆ เราจะรู้สึกว่า อ๋อ ก็เขาเป็นงี้แหละ ไม่ใช่เรื่องใหม่ มันช่วยให้ใจเรานิ่ง ไม่ต้องขึ้นตามอารมณ์คนอื่น จำไว้ว่าอารมณ์ของเราควรเป็นของเรา ไม่ใช่ของคนอื่นมาควบคุม
ห้า. ถ้าเริ่มทนไม่ไหว อย่าเก็บไว้คนเดียว หาใครสักคนที่ไว้ใจได้ เช่น เพื่อนนอกงาน พี่สาว หรือแม้แต่พื้นที่ในคอมเมนต์ เล่าออกมาบ้าง ถ่ายเทความรู้สึก ไม่ให้มันตกค้างในใจ เพราะถ้าเราเก็บไว้ มันจะกลายเป็นความร้อนสะสม จนสุดท้ายระเบิดใส่ตัวเอง การระบายไม่ใช่การอ่อนแอ แต่มันคือการยอมรับว่า หัวใจก็มีขีดจำกัด หก. และถ้าแม้แต่กรอบปอกกันทุกอย่างก็ไม่ไหวแล้วจริง ๆ ให้เริ่มวางแผนย้ายงาน อย่าคิดว่าเราต้องทนจนหมดแรง การย้ายงานไม่ใช่ความล้มเหลวนะ แต่มันคือการรักษาตัวเองก่อนเจ็บหนัก แต่ถ้ายังไม่พร้อมลาออกทันที ก็เริ่มเก็บข้อมูลไว้ เช่น งานที่เปิดรับ skill ที่ควรมี ใช้ช่วงเวลาว่างหลังเลิกงาน เรียนรู้เพิ่มเติม เตรียมความพร้อมไปทีละนิด เราไม่จำเป็นต้องหนีวันนี้ แต่ขอแค่เรารู้ว่าเรากำลังหาทางออกที่ดีกว่าอยู่ สุดท้ายนี้พี่อยากบอกว่า ต่อให้ที่ทำงานมีแต่พลังลบ แต่เราไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนแบบนั้นตาม ยังมีวิธีอยู่แบบรักษาความสุขในใจให้เหลืออยู่ ขอแค่เราไม่ยอมให้ใครมาดึงเราให้จมลงไปในน้ำขุ่นๆด้วยกัน part หน้าพี่จะชวนคุยเรื่องเด็ดมาก เจ้านายด่าต่อหน้าเพื่อนทำไงไม่ให้ใจพัง เพราะการโดนตำหนิในที่สาธารณะ มันกัดกินหัวใจหนักจริง อย่าลืมติดตามกันต่อ ใครเคยโดนอะไรแบบนี้มา มาแชร์ได้เลยนะ
Part สี่ เจ้านายด่าต่อหน้าเพื่อน ทำยังไงไม่ให้ใจพัง บางครั้งมันก็ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่มันคือเสียงแหลมสูงที่ปักลงมาตรงหน้า กลางวงประชุมหรือหน้าทีม และใช่ มันไม่ใช่แค่เจ็บ แต่มันอาย ใครเคยโดนเจ้านายตำหนิแบบไม่ไว้หน้า แบบที่ไม่เหลือพื้นที่ให้เรารู้สึกมีค่าบ้างเลย พี่อยากให้รู้ว่าน้องไม่ได้โดดเดี่ยวเลยนะ คนจำนวนมากผ่านจุดนี้มา และหลายคนก็กำลังพยายามอยู่ให้รอดแบบที่น้องทำอยู่ วันนี้เราจะไม่พูดให้สวยหรู ไม่โลกสวย แต่จะคุยกันแบบจริงใจ ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราจะทำยังไง เพื่อไม่ให้คำพูดของเขากลายเป็นคำพิพากษาในใจเราไปตลอด หนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นแล้วให้ทำตัวเป็นกระจกเงา ไม่ใช่ฟองน้ำ ฟองน้ำจะดูดทุกคำด่า กลืนมันไว้กับตัว แต่กระจกสะท้อนออก โดยไม่ปล่อยให้มันซึมเข้ามาทำร้าย เวลาถูกตำหนิต่อหน้าคนอื่น พี่อยากให้น้องตั้งสติและถามตัวเองว่าคำพูดนี้เป็นความจริงไหม เขาตำหนิเรื่องงานหรือแค่ระบายอารมณ์ใส่เรา ถ้าเป็นคำเตือนจริงจัง ก็รับไปปรับ แต่ถ้าเป็นแค่คำแขวะหรืออารมณ์ส่วนตัว ปล่อยมันผ่านไป เพราะสิ่งที่เขาพูดมันสะท้อนเขาไม่ใช่น้อง สอง ตั้งหลักให้เร็ว อย่าหลุดในที่ประชุม ถ้ารู้สึกว่าจะร้องไห้พี่เข้าใจนะ แต่มันจะทำให้เราถูกมองว่าอ่อนแอ ให้หายใจลึกๆ มองพื้น มองมือ หรือจุดใดจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกนิ่ง ตอบกลับด้วยเสียงเรียบๆ เช่น รับทราบค่ะ รับทราบครับ จะนำไปปรับปรุงนะคะ ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องยิ้มฝืน แค่คุมตัวเองให้นิ่งที่สุด หลังจากจบแล้ว จะออกไปนั่งเงียบๆในห้องน้ำ จะร้องจะระบายกับใครก็ได้ แต่ไม่ใช่ตอนนั้น สาม หาที่ระบายทันทีหลังเหตุการณ์ อย่าทำเหมือนมันไม่เกิด เพราะใจจะเก็บความรู้สึกไว้ และสะสมจนระเบิด โทรหาเพื่อน ส่งข้อความบ่นใส่โน้ต หรือแม้แต่พิมพ์ในไดอารี่ การระบายคือการปล่อยความคับแน่น และถ้าน้องไม่รู้จะเล่าให้ใครฟัง พิมพ์ในคอมเมนต์คลิปนี้เลยก็ได้ เล่าออกมา พี่อ่านจริงและเข้าใจจริง สี่ อย่าดึงความรู้สึกนั้นกลับบ้าน คำพูดแย่ๆที่เจอในที่ทำงาน อย่าพกกลับมาด้วย ให้ลองตั้งสติแยกพื้นที่งานกับพื้นที่ชีวิตให้ชัด เช่นพอออกจากออฟฟิศ ให้เปลี่ยนเพลงที่ฟังเป็นแนวที่เราชอบ ระหว่างทางกลับบ้าน หาอะไรเล็กๆที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ต้องให้เขามีอำนาจมากขนาดมานั่นอยู่ในหัวเราอีกตอนกลางคืน ห้า ให้โอกาสตัวเองมองไกลกว่าแค่วันนี้ อย่าปล่อยให้คำพูดแย่ๆทำให้เรารู้สึกว่าฉันไม่เก่งพอ คนที่ด่าเราอาจแค่ไม่รู้วิธีสื่อสารหรือไม่ได้เห็นคุณค่าจริงๆของเรา อย่าปล่อยให้เสียงเขามาเบียดเสียงในใจเรา วันหนึ่งข้างหน้า น้องจะอยู่ในที่ที่มีคนเห็นค่า แต่วันนี้เราต้องเชื่อในคุณค่าของตัวเองก่อน หก แล้วถ้าวันนี้มันหนักจริงๆ พี่ขอให้น้องรู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้ ช่องนี้มันไม่ใช่แค่พื้นที่ปล่อยคลิป แต่มันคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนที่เคยรู้สึกเหมือนเรา ถ้าน้องโดนอะไรมา เจอเจ้านายขี้วีน เจอคำด่าที่ทำลายความมั่นใจ ระบายมาเลยในคอมเมนต์ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องกลัวโดนตัดสิน พี่อยู่ตรงนี้ พร้อมฟัง และพร้อมเข้าใจ ก่อนจบคลิปนี้ ถ้าน้องรู้สึกว่าได้อะไรจากพี่บ้าง อยากชวนกดติดตามช่องไว้เลย จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป พี่จะคอยอยู่ตรงนี้ เล่าเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดให้ฟัง และถ้าใครอยากสนับสนุนกันเล็กๆ น้อยๆ สามารถสมัครสมาชิกรายเดือน หรือสแกน คิว อาร์ เป็นกำลังใจให้พี่ก็ได้นะ ไม่กี่บาท แต่มันทำให้พี่รู้ว่าสิ่งที่พี่เล่ามันไปถึงใจใครบ้างจริงๆ แล้วอย่าลืมเล่าให้พี่ฟังด้วยนะว่า น้องเคยโดนเจ้านายตำหนิแรงๆแบบไหนมา เม้นไว้เลย พี่อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ เจอกันตอนหน้า แล้วอย่าลืมว่าถึงจะไม่มีใครอยู่ข้างเรา แต่พี่คนนี้ยังอยู่ตรงนี้เสมอ